พารวยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนครับผม มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยลาวพัฒนาของเซียนมืด วันจันทร์ที่3กุมภาพันธ์2568งวดแรกของเดือนมีนาเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาเบิ่งงวดสุดท้าย ของเดือนกุมภาวัน ศุกร์ที่28เนาะพี่น้องเลข3ตัวบนมันออกนี่439ล่างนี่24เนาะพี่น้องเนาะ ล่างนี่24เด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนมืดนี่เลขวิ่งนี่มาบนมาลางเด้อพี่น้องเห็นบ่ เลขวิ่งนี่มาบนมาลางส่วนจับคู่เข่า24ตรงๆเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นพร้อม พี่น้องเฮาเพียงใดโชคหมานกับเซียนมืดกันบ่พี่น้อง ของเซียนมืดเห็นบ่เลขวิ่งนี่2กับ3เน้น3รอง2 3นี่ก็มาบน2นี่ก็อยู่ล่างจับคู่24เข่าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อเข้า24ตรงๆเด้อ พี่น้องเฮาก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ บัดชีว่าเลขออกแล้วมาวงกลมเอาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อ เลขออกแล้วมาวงกลมเอาบ่แม่น เอาบัดที่นี่ เฮาก็มาเบิ่งนำกัน ลาวพัฒนาของเซียนมืดเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่ง เอียงๆไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเขียนแล้วจังเบิ่งตรงๆกัน วันจันทร์ที่3มีนา โอ้ที่อันนี้เขียนมาเลยเนาะ พี่น้องเนาะ เนี่ย ลาว เซียนมืด วิน 3 4 1 9 0อันนี้คือเลขวินนะพี่น้องเด้อ เลขวิน ขีดเส้นไหม ขีดเส้นซื้อคงลงเลย วิ่ง วิ่งบนล่าง 3 4 วิ่งบนล่าง3กับ4เน้นที่3ออก3 9ละที่3จับคู่บนล่าง41 49 40โอ้เลข3ไหม โอ้เบิ่งได้คือเก่าพี่น้อง31 39มันออกไปได้พี่น้อง39ถ้าพี่น้องบ่มักเขาก็ตัดออกได้เด้อ39เพราะว่าเพิ่นก็จับให้มาตามสูตรของเพิ่นเนาะ30เพิ่นก็ให้ตามสูตรของเพิ่นล่ะ ถ้าพี่น้องบ่มักก็ตัดได้เพราะว่าเขาตัดบ่ได้เด้เพราะว่าเพิ่นให้มาจังซี่ เพิ่นให้มาจังซี่เฮาเก่าตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขมันออก เพราะว่าเลขบนมันออกนี่39เนาะพี่น้องเนาะ เลขบนนี่มันออก439นี่ถ้าพี่น้องบ่มัก39นี่ก็ตัดออกได้เด้อพี่น้องนี่มันก็บ่แน่เด้ อาจจะมา93ก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลข3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ6 3 1 8 4 9เลข3ตัวเพิ่นก็ให้มา2คู่ ส่วนตัวนี้ของเพิ่นเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อ31 49ที่บ่กันซะบ่เนาะเนาะ เลข49 94นี่ เพราะว่ารัฐบาลไทยมันออก94ย่านตะกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือของเซียนมืดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนา พี่น้องเข้ากับเบิง เทียบใส่กันน้ำเนาะพี่น้องเนาะเทียบใส่กันน้ำนี่เห็นบ่ เทียบใส่กันกับของเก่านี่เห็นบ่ เลขวิ่งเพิ่นเข้าบนเข้าล่าง2กับ3งวดนี้เพิ่นบัดให้3กับ4เนาะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบัดให้บัดเป็นบัดได้มา3กับ4มันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณ ตามนั้นครับผม พี่น้องแคปหน้าจอได้ลาวพัฒนา ของเซียนมืดอันนี้คือของเก่าดอกพี่น้องเนี่ย อันนี้ของเก่าวันที่28อันนี้ของวันจันทร์ที่3นะพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาที่ไล่ตาเอาออก พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาของเซียนมืด วันจันทร์ที่3มีนา2568ลาวเซียนมืด เลขวิ่งกับ3กับ4แล้วก็190เพิ่นให้วิ่ง3กับ4เน้น3ส่วนจับคู่กับ41 49 40 31 39 30ฮะ ส่วนเลข3ตัวนี่แม่น6 3 1 4เอ้ย8 4 9เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเดียวกันเลยกับรัฐบาลไทยนี่ เพิ่นมาเน้นให้49กับ31เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบจะได้เฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งว่ามักเฮาก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเนาะเฮา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานสู่ผู้สุขคนรวยๆเฮงๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม